บทที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก หูหมาจื่อมองเฉินผิงด้วยหางตาให้ตายสิ ที่ผมบอกว่าตัวเองกากนั่นคือความถ่อมตัวคุณอย่ามาดูถูกผมนะ หูหมาจื่อและเฉินผิงใช้อักขระหลบเพลิงป้องกันคลื่นความร้อนจากเปลวไฟพลางวิ่งไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง วืดวืดวืด คลื่นความร้อนส่งเสียงดังอย่างต่อเนื่องอยู่ข้างหูหูหมาจื่อและเฉินผิง ตุ้ม ทันใดนั้นอักขระหลบเพลิงก็ถูกทำลายตามมาด้วยเปลวไฟที่ผสมกับพลังอันน่าสะพรึงกลัว พุ่งเข้าใส่ทั้งสองคน เฉินผิงและหูหมาจื่อไม่มีเวลาแม้แต่จะหลบ ถูกพลังนั้นซัดกระเด็นออกไปทันที กายเซียนทองไร้สลาย แสงสีทองส่องประกายจากร่างของเฉินผิงแสงสีทอง จางจางกลายเป็นเกล็ดคลุมไปทั่วร่างกายของเฉินผิง ขณะที่หูหมาจื่อถูกซัดกระเด็นไป เขาก็ล้วงหยิบอักขระแผ่นหนึ่งออกจากอกแล้วแปะไว้บนตัวทันที ทั้งสองคนถูกคลื่นความร้อนซัดใส่ ร่างกายกลิ้งไปมาชนกับกำแพงหิน จากนั้นก็ถูกคลื่นความร้อนผลักกลับมาอีก เป็นแบบนี้อยู่นานหลายนาที เปลวไฟที่ลุกไหม้จึงสงบลงคลื่นความร้อนก็หายไปในทันที เฉินผิงไอโขลกพลางค่อยๆลุกขึ้นยืนตัวเขา ซึ่งเป็นถึงมหายุทธขั้นสูง ยังถูกทำให้ไร้พลังได้ถึงขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะเฉินผิงตัดสินใจในทันที เปิดใช้กายเซียนทองไร้สลาย ตอนนี้เสื้อผ้าของเขาคงถูกเผาจนไม่เหลือชิ้นดีแล้ว ปรมาจารย์หู เฉินผิงมองดูหูหมาจื่อที่นอนคว่ำอยู่ไม่ไกล ไม่ไหวติงก็รีบวิ่งเข้าไปพยุงหูหมาจื่อขึ้นมา เมื่อเห็นใบหน้าดำทะมึนของหูหมาจื่อ เฉินผิงก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา ให้ตายสิ คุณยังหัวเราะได้อีกพวกเราเกือบตายแล้วนะ หูหมาจื่อจ้องมองเฉินผิง อักขระที่หูหมาจื่อแปะไว้ถูกเผาทำลายไปแล้ว เสื้อผ้าก็มีรอยขาดหลายรู แต่ยังถือว่าสมบูรณ์อยู่ โชคดีที่ผมปกป้องเสื้อผ้าไว้ไม่อย่างนั้น ตอนนี้ผมคงต้องเปลือยกายอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว หูหมาจื่อโล่งใจเมื่อเห็นว่าเสื้อผ้ายังอยู่ครบ ถ้าต้องแก้ผ้าอยู่ต่อหน้าคนอื่น คงจะอับอายขายหน้ามาก เพิ่งจะเข้าถึงแค่ทางเข้าเอง ยังไม่เห็นประตูใหญ่ของสำนักอักษรฟ้าเลย ก็เจอกับอักขระที่ร้ายกาจขนาดนี้แล้ว ข้างในจะไม่ยิ่งอันตรายกว่านี้อีกเหรอ เฉินผิงกล่าวด้วยสีหน้าขมวดคิ้ว นั่นยังต้องถามอีกเหรอ ผมว่าเรากลับกันเถอะ หูหมาจื่อเริ่มคิดจะถอยแล้ว อุตส่าห์มาถึงที่แล้วอย่างน้อยก็ต้องเห็นประตูใหญ่ของสำนักอักษรฟ้าก่อนสิ เฉินผิงเปิดใช้กายเซียนทองไร้สลาย แล้วค่อยๆเดินไปข้างหน้า หูหมาจือเห็นดังนั้นก็ทำได้เพียงหยิบอักขระหลายแผ่นออกมาแปะไว้บนตัว ท่านปรมาจารย์โปรดคุ้มครองศิษย์เพียงแค่มาดูเท่านั้นไม่มีเจตนาอื่นใดขอท่านอย่าลงโทษพวกเราเลย หูหมาจือพึมพำไม่หยุด อาจเป็นเพราะคำอ้อนวอนของหูหมาจือได้ผลจริงๆตลอดทางนี้เฉินผิงและสหายก็ไม่พบอันตรายใดๆอีกเลย ในไม่ช้าพื้นที่โล่งกว้างก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขาและในพื้นที่โล่งกว้างนั้นก็มีซากกำแพงและซากปรักหักพังปรากฏอยู่ มองแวบเดียวก็จะรู้ว่าสถานที่แห่งนี้เคยผ่านการต่อสู้ครั้งใหญ่มาก่อน ระหว่างซากกำแพงและซากปรักหักพังนั้นมีซุ้มประตูสูงใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ราวกับบ่งบอกว่าที่แห่งนี้เคยเป็นสำนักที่รุ่งเรืองและยิ่งใหญ่มาก่อน สำนักอักษรฟ้าที่นี่คือสำนักอักษรฟ้า หูหมาจือมองดูอักษรสามตัวบนซุ้มประตูใหญ่แล้วร้องออกมาอย่างตื่นเต้น ดวงตาของเฉินผิงก็ฉายแววดีใจแล้วรีบวิ่งตรงไปยังสำนักอักษรฟ้านั้นทันที หูหมาจือเห็นดังนั้นกำลังจะส่งเสียงเตือนเฉินผิงแต่ก็เห็นเฉินผิงถึงกับตะลึงไปชั่วขณะ จากนั้นพลังปราณที่ดุดันสายหนึ่งก็พุ่งเข้าใส่ทำให้เฉินผิงหลบไม่ทันถูกซัดกระเด็นออกไปในทันที ตูม ผมกำลังจะเตือนคุณอยู่เลยคุณทำไมถึงได้บุ่มบ่ามขนาดนี้ภายในสำนักอักษรฟ้าจะต้องมีกลไกซ่อนอยู่แน่นอนการบุกเข้าไปแบบนี้ไม่เท่ากับหาที่ตายเหรอ หูหมาจือรีบเข้าไปพยุงเฉินผิงขึ้นมาแล้วกล่าว เฉินผิงเช็ดเลือดที่มุมปากออกพลางขมวดคิ้วพลังปราณที่น่ากลัวมาก ความแข็งแกร่งที่แสดงออกมาจากพลังปราณสายนั้นเมื่อครู่เกรงว่าจะไม่ด้อยไปกว่ามหายุทธขั้นสูงสุดเลย บทที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด หรือว่าเราจะถอยออกไปก่อนวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยการบุกเข้าไปอย่างบุ่มบามแบบนี้เกรงว่าจะไม่ดี หูหมาจือกล่าวเตือนเฉินผิง ผมจะลองอีกครั้งถ้าไม่ได้จริงๆเราก็จะถอย เฉินผิงรู้สึกไม่ยอมแพ้ค่อยๆเข้าใกล้ซุ้มประตูของสำนักอักษรฟ้าอีกครั้ง คราวนี้เฉินผิงเดินอย่างระมัดระวังมากและใช้พลังชี่ในร่างกายอย่างเต็มที่ในทุกย่างก้าว คลื่น ทันทีที่เท้าของเฉินผิงก้าวเข้าสู่ซุ้มประตูสำนักอักษรฟ้าทันใดนั้นความว่างเปล่าก็เริ่มสั่นไหว เฉินผิงเห็นดังนั้นก็ตกใจรีบถอยหลังทันที ในขณะนั้นเองกลางอากาศที่สั่นไหวปรากฏชายชราผมขาวคนหนึ่งขึ้นมา ราวกับภาพฉายที่สะท้อนอยู่กลางอากาศ พวกเจ้าเป็นใครรีบถอยออกไปเร็ว ชายชรามีสีหน้าเคร่งขรึมตะโกนด้วยเสียงอันเย็นชา เฉินผิงตกใจเล็กน้อยมองชายชรากลางอากาศด้วยความงุนงง ส่วนหูหมาจือก็ทรุดตัวลงคุกเข่าทันทีศิษย์ขอคารวะท่านปรมาจารย์ พวกเจ้าเป็นใครรีบถอยออกไปเร็วเข้า ชายชราตะโกนด้วยเสียงเย็นชาอีกครั้ง ท่านอาวุโสพวกเราเพียงแค่ชื่นชมวิชาอักขระของสำนักอักษรฟ้าเป็นอย่างยิ่งจึงมาเพื่อขอคำชี้แนะ เฉินผิงประสานหมัดเข้าหากันแล้วกล่าวกับชายชรา บัดซบ สำนักอักษรฟ้าเป็นที่ที่พวกเจ้าจะเข้าออกได้ตามใจชอบหรือไง หากไม่รีบถอยไปอย่าหาว่าเฒ่าคนนี้ไม่ไว้หน้า พูดจบชายชรากลางอากาศก็หายตัวไป จากนั้นพลังปราณอันน่าสะพรึงกลัวสายหนึ่งก็พุ่งออกมาจากภายในสำนักอักษรฟ้าอีกครั้ง ครั้งนี้เฉินผิงเตรียมพร้อมไว้แล้ว หลังจากพลังปราณสายนั้นพุ่งออกมา เฉินผิงก็ปล่อยหมัดสวนออกไปทันที หมัดสีทองเปล่งประกายแสงพุ่งเข้าปะทะกับพลังปราณสายนั้นโดยตรง ตูม การปะทะครั้งใหญ่ทำให้มิติสั่นสะเทือน เสียงคำรามดังสนั่นไม่หยุด ส่วนเฉินผิงรู้สึกแน่นหน้าอกร่างกายถอยร่นไปด้านหลังอย่างต่อเนื่อง เฉินผิงเราไปกันเถอะอย่าบุมบามอีกต่อไป หูหมาจือลุกขึ้นคว้าเฉินผิงแล้วรีบหนีออกจากซากโบราณสถานอย่างรวดเร็ว ไม่คิดเลยว่าในซากโบราณสถานเก่าแก่หลายพันปีนี้จะมีคนมีชีวิตอยู่จริงๆ เฉินผิงเต็มไปด้วยความประหลาดใจไม่คาดคิดว่าจะได้เจอชายชราคนหนึ่ง นั่นไม่ใช่คนมีชีวิตเป็นเพียงภาพมายาที่ถูกเก็บรักษาไว้หลายพันปีด้วยวิชาอักขระเท่านั้น ไม่คิดเลยว่าเมื่อหลายพันปีก่อนก็มีการคาดการไว้แล้วว่าจะมีคนมาแย่งชิงสมบัติของสำนักอักษรฟ้าแห่งนี้ หูหมาจือกล่าวด้วยความตื่นตระหนกในดวงตา เฉินผิงมองดูท่าทางของหูหมาจือก็พอจะเดาได้ว่าในใจของหูหมาจือเมื่อครู่นี้มีความกลัวมากขนาดไหน ดูเหมือนว่าสำนักอักษรฟ้าแห่งนี้เราจะต้องวางแผนกันอย่างรอบคอบแล้วถึงว่าทำไมซากโบราณสถานสำนักอักษรฟ้าถึงมาอยู่ท้ายเล่มของหนังสือนั่น เฉินผิงถอนหายใจยาว เขามีกายาเซียนทองไร้สลายคุ้มครองอยู่บวกกับร่างกายที่ทนทานผิดมนุษย์แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่สามารถต้านทานพลังปราณที่พุ่งออกมาอย่างไม่ใส่ใจจากภายในสำนักอักษรฟ้าได้ ข้างในนั้นจะมีอะไรอยู่บ้างไม่มีใครกล้าคาดเดาไม่มีใครสามารถคาดการได้ หลังจากออกมาจากซากโบราณสถานเจ้าสำนักต้วนฉางก็พาคนมาคอยอยู่ด้านนอก เมื่อเห็นเฉินผิงและหูหมาจือออกมาอย่างมีชีวิตก็ปรากฏแววตาประหลาดใจและความชื่นชมในดวงตาของพวกเขา คุณเฉินผิงเชิญกลับไปพักผ่อนที่สำนักก่อนเถอะครับ เจ้าสำนักต้วนฉางเห็นเฉินผิงและหูหมาจือตัวดำมอมแมมและสีหน้าเคร่งขรึมก็กล่าวขึ้น เฉินผิงพยักหน้าก่อนจะจากไปเขาก็ไม่ลืมที่จะหันกลับไปมองทางเข้าซากโบราณสถาน ตอนนี้เขาได้ก้าวเข้าสู่ระดับมหายุทธขั้นสูงแล้วแต่กลับถูกพวกชุดดำนิรนามทำร้ายอย่างรุนแรงแถมยังถูกคนรับใช้ในบ้านของฮานชิงเอ๋อกดดันสิ่งเหล่านี้ทำให้เฉินผิงรู้สึกท้อแท้มาก แต่ตอนนี้แม้แต่ซากโบราณสถานเก่าแก่ก็ยังไม่สามารถเข้าไปสำรวจและค้นหาได้ดูเหมือนว่าเส้นทางที่เขาต้องเติบโตยังอีกยาวไกล และในแวดวงบู๊ปัจจุบันมหายุทธขั้นสูงก็เกือบจะเป็นความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว ส่วนระดับเทพแทบจะไม่เคยได้ยินชื่อ แสดงให้เห็นว่าแวดวงบู๊นั้นแตกต่างจากแวดวงบำเพ็ญเซียนมากจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะพลังปราณฟ้าดินเหือดแห้งทำให้แวดวงบู๊มีพื้นที่ให้รอดชีวิต ในสังคมนี้จะมีแวดวงบู๊ดำรงอยู่ได้อย่างไร บทที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เฉินผิงให้เจ้าสำนักต้วนฉางเฝ้าทางเข้าซากโบราณสถานไว้ให้ดี ส่วนเขาและหูหมาจือก็กลับไปยังเมืองไปไห่ ที่ตระกูลเซินยังคงมีการจัดเตรียมงานแต่งงานของเซินเมิ่งเฉินและไปจ้านถางอย่างคึกคัก เนื่องจากเฉินผิงรับปากว่าจะอยู่ร่วมงานแต่งงานเขาจึงต้องพักอยู่ที่ตระกูลเซินอีก สองสาม วัน และถือโอกาสดูด้วยว่าคุณอาฝั่งแม่ของเซินเมิ่งเฉิน ซึ่งก็คือเถิงเฉิงหลิน มีเจตนารมณ์อื่นใดแอบแฝงอยู่หรือไม่ ในไม่ช้างานแต่งงานของเซินเมิ่งเฉินและไปจ้านถังก็จัดขึ้นตามกำหนด ผู้คนชั้นสูงจากทุกวงการในเมืองไปไห่ต่างมาร่วมงาน ซึ่งมีจำนวนหลายร้อยคน เถิงเฉิงหลินวิ่งวุ่นจัดการงานอย่างเต็มที่และใส่ใจ ซึ่งทำให้เซินเมิ่งเฉินรู้สึกไว้วางใจคุณอาคนนี้มากขึ้น ในบรรดาแขกเหรื่อเหล่านั้นมีโต๊ะหนึ่งที่มุมห้องดูแปลกตาเป็นพิเศษ ผู้คนบนโต๊ะนั้นต่างมีสีหน้าเรียบเฉย ราวกับไม่สนใจงานแต่งงานที่กำลังจัดขึ้นเลย เฉินผิงเห็นโต๊ะนั้นไหม ทั้งหมดเป็นอูจงชั้นต้นถึงชั้นกลางเลยนะ คาดว่าคงไม่ได้มาเพื่อแสดงความยินดีหรอก หูหมาจือกล่าวกับเฉินผิง เฉินผิงสังเกตเห็นคนโต๊ะนั้นนานแล้ว เมื่อครู่เฉินผิงได้ปล่อยพลังจิตออกไป ทุกคนในงานล้วนหนีไม่พ้นสายตาของเฉินผิง รอดูกันไปก่อนคนที่สมควรปรากฏตัวสุดท้ายก็จะปรากฏตัวออกมาเอง เฉินผิงยิ้มเล็กน้อย ในไม่ช้าพิธีแต่งงานของเซินเมิ่งเฉินและไปจ้านถังก็เสร็จสิ้นลง จากนั้นเถิงเฉิงหลิน ซึ่งเป็นผู้อาวุโสก็เดินขึ้นไปบนเวที ถือไมโครโฟนแล้วกล่าวกับทุกคนว่า ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานแต่งงานของหลานสาวผม ตอนนี้เมิ่งเฉินแต่งงานแล้ว แถมกำลังตั้งครรภ์ด้วยนับจากนี้ไปก็ถึงเวลาพักผ่อน เตรียมพร้อมสำหรับการมีบุตรใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและมีความสุข ดังนั้นวันนี้ผมขอถือโอกาสนี้ประกาศว่า ตระกูลเซินนับจากนี้ไปจะอยู่ภายใต้การจัดการของผม แต่เพียงผู้เดียว ส่วนหลานสาวของผม เซินเมิ่งเฉินจะไปใช้ชีวิตที่เมืองหลวง และจะไม่กลับมาอีก ผมหวังว่าหลังจากผมเข้ามารับช่วงต่อตระกูลเซิน การร่วมมือของทุกท่านกับตระกูลเซินจะยังคงดำเนินต่อไป หลังจากเถิงเฉิงหลินพูดจบแขกเหรื่อด้านล่าง ต่างแสดงความประหลาดใจเต็มใบหน้า และเริ่มวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ส่วนเซินเมิ่งเฉินมีสีหน้าโกรธเกรี้ยว จ้องมองเถิงเฉิงหลินแล้วถามว่า คุณอาใครบอกว่าฉันจะไปเมืองหลวง และจะไม่กลับมาอีก แล้วใครอนุญาตให้คุณเข้ารับช่วงต่อตระกูลเซินของพวกเรา เมิ่งเฉินคุณไม่ต้องโกรธหรอก คุณอาทำเพื่อคุณนะ ผู้หญิงอย่างคุณควรอยู่บ้านเลี้ยงดูลูกสามีก็พอแล้ว ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาตระกูลเซินอยู่ในความดูแลของผมเป็นอย่างไร พวกคุณทุกคนก็ได้เห็นกับตาแล้วใช่ไหม ดังนั้นการมอบตระกูลเซินให้ผมจัดการจึงเหมาะสมที่สุด ไม่อย่างนั้นตระกูลเซินจะต้องล่มจมในมือคุณไม่ช้าก็เร็ว เซินเมิ่งเฉินฟังแล้วก็โกรธจัด กล่าวเสียงดังว่า ต่อให้ตระกูลเซินต้องล่มจมในมือฉัน นั่นก็เป็นเรื่องของตระกูลเซินไม่เกี่ยวกับคุณสักหน่อย ฉันเชิญคุณมาดูแลตระกูลเซินก็เพื่อให้ข้าวกินเท่านั้น คุณกล้าดีอย่างไรถึงคิดว่าตัวเองเป็นเจ้านายไปแล้ว คุณเป็นแค่คนที่ตระกูลเซินจ้างมาเท่านั้น ตอนนี้ฉันสามารถไล่คุณออกไปได้ ทำให้คุณไม่มีความเกี่ยวข้องใดเกี่ยวข้องใดกับตระกูลเซินอีก เมิ่งเฉินอย่าเพิ่งโกรธ เดี๋ยวจะกระทบกระเทือนคัน ไปจ้านถังปลอบเซินเมิ่งเฉิน จากนั้นก็มองเถิงเฉิงหลินด้วยสีหน้าเย็นชา คุณเป็นใครกันแน่ถึงกล้าคิดจะเข้าครอบครองตระกูลเซิน ผมเป็นใครคุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอก แต่คนพวกนี้เป็นใครพวกคุณคงจะรู้ เถิงเฉิงหลินพูดจบคนกลุ่มที่อยู่ในมุมห้องก็กระโดดขึ้นมาทันที และลงมายืนอยู่บนเวที ทุกคนแผ่พลังปราณระดับมหาปรมาจารย์บู๊ออกมา ทำให้บรรยากาศในห้องจัดเลี้ยงเย็นเยือก ผู้คนต่างรู้สึกหนาวสั่นไปทั่วร่าง ไปจ้านถังมองดูมหาปรมาจารย์บู๊เหล่านี้ แต่ไม่แสดงความหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะไม่เพียงพอที่จะรับมือกับคนเหล่านี้ได้ แต่เมื่อมีเฉินผิงเป็น backup ไปจ้านถังก็ไม่กลัวเลย คุณคิดจะใช้คนแค่นี้มาแย่งชิงทรัพย์สินของตระกูลเซินเหรอ ไปจ้านถังถามเถิงเฉิงหลิน คนแค่นี้ไม่ต้องพูดถึงตระกูลเซินต่อให้เป็นเมืองไปไห่ทั้งหมดจะมีใครสามารถเป็นศัตรูได้อีก วันนี้ผมไม่เพียงแต่จะจัดการทรัพย์สินของตระกูลเซินเท่านั้น แต่ตระกูลชั้นสูงทั้งหมดในเมืองไปไห่ผมก็จะแบ่งส่วนแบ่งทั้งหมด เถิงเฉิงหลินกวาดสายตามองแขกเหรื่อจำนวนมากที่อยู่ด้านล่างแล้วกล่าว บทที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า พอได้ยินว่าเถิงเฉิงหลินยังจะเข้าไปก้าวก่ายธุรกิจของตระกูลอื่นอีก ก็มีคนไม่พอใจทันที แกเป็นใครกันแน่ กล้าดียังไงถึงคิดจะเข้าไปยุ่งกับธุรกิจของตระกูลอื่น ชายวัยกลางคนรูปร่างผอมสูงคนหนึ่งด่าทอเถิงเฉิงหลิน แต่ทันทีที่พูดจบเถิงเฉิงหลินก็ทะยานร่างไปอยู่ตรงหน้าชายวัยกลางคนรูปร่างผอมสูงคนนั้นทันที ชัว เถิงเฉิงหลินไม่ได้ลังเลเลย แม้แต่น้อย แทงทะลุหน้าอกของชายคนนั้นในพริบตา ควักหัวใจที่ยังสดสดร้อนร้อนออกมาอย่างโหดเหี้ยม เมื่อเห็นภาพที่นองเลือดนี้ทุกคนต่างตกใจจนไม่กล้าหายใจ เถิงเฉิงหลินเห็นปฏิกิริยาของฝูงชน ก็เผยสีหน้าอำมหิตและโอหังเล็กน้อย ใครกล้าพูดมากนี่คือจุดจบ เถิงเฉิงหลินชูหัวใจสีแดงสดขึ้นสูง พร้อมตะโกนเสียงดัง ในเวลานั้นเซินเมิ่งเฉินสีหน้าซีดเผือด ส่วนไปจ่านถังก็ปกป้องเซินเมิ่งเฉินไว้อย่างแน่นหนา พลางมองเถิงเฉิงหลินด้วยสายตาเย็นชา เถิงเฉิงหลิน ฉันจะบอกให้ว่าอย่าฝันว่าจะได้ครอบครองตระกูลเซิน และอย่าคิดว่าตัวเองไร้เทียมทาน ความสามารถแค่นี้ถ้าอยู่ที่เมืองหลวงก็เป็นได้แค่หมาตัวหนึ่งเท่านั้น ไปจ่านถังด่าทอเถิงเฉิงหลินด้วยความโกรธ ฮ่าฮ่าคุณพูดถูกความสามารถแค่นี้ของผมที่เมืองหลวงคงนับเป็นอะไรไม่ได้เลย แต่ที่นี่ไม่ใช่เมืองหลวงที่นี่ใครจะมาหยุดผมได้ เถิงเฉิงหลินหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ฉันเอง ในเวลานั้นเฉินผิงก็ลุกขึ้นยืนแล้วเดินขึ้นไปบนเวทีอย่างช้าๆ คุณเฉินผิง ไปจ่านถังเห็นเฉินผิงก้าวออกมาก็รีบเรียกทันที เมื่อมีเฉินผิงอยู่ด้วยคนพวกนี้ก็ไม่ต่างจากตัวตลกที่กระโดดโลดเต้น แกเหรอ เถิงเฉิงหลินมองสำรวจเฉินผิง เจ้าหนูแกอยากจะหยุดฉันเหรอ ฉันจะบอกให้ว่าไม่อยากตายก็ไสหัวไปซะ ถ้าผมอยากตายล่ะ เฉินผิงมองเถิงเฉิงหลินแล้วยิ้ม อยากตายงั้นฉันก็จะสนองให้ พูดจบพลังปราณของเถิงเฉิงหลินก็ปะทุขึ้น จากนั้นเขาก็ปล่อยฝ่ามือฟาดใส่เฉินผิง แต่เฉินผิงยืนนิ่งไม่ไหวติงแถมยังเอามือไพโล่หลังไว้ด้วยซ้ำ ในดวงตาเต็มไปด้วยความดูถูก สิ่งนี้ยิ่งทำให้เถิงเฉิงหลินโกรธแค้นมากขึ้นไปอีก ปัง เถิงเฉิงหลินฟาดฝ่ามือเข้าที่หน้าอกของเฉินผิงอย่างรุนแรง น่าเสียดายที่เฉินผิงไม่ขยับเลย แม้แต่น้อย แม้แต่สีหน้าก็ไม่เปลี่ยนแต่ข้อมือที่ฟาดออกไปของเถิงเฉิงหลินกลับถูกแรงสะท้อนกลับจนหักทันที นี่มัน เถิงเฉิงหลินตกตะลึงเต็มใบหน้าส่วนคนอื่นๆก็มองเฉินผิงอย่างไม่เชื่อสายตา เฉินผิงมองดูสีหน้าตกตะลึงของเถิงเฉิงหลินแล้วยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย ฉันอยากตายคุณจะลองอีกสักครั้งไหม เถิงเฉิงหลินสีหน้าย่ำแย่มากกัดฟันแน่น ฉันก็อยากตายเหมือนกันลองฟาดฉันสักทีสิ ในขณะนั้นเองหูหมาจือก็ทะยานร่างขึ้นไปบนเวทีด้วย จากนั้นก็มองเฉินผิง แล้วพูดว่า พอได้แล้วคุณได้โชว์เหนือไปแล้วครั้งหนึ่ง คราวนี้ยกให้ฉันบ้างนะ โอกาสโชว์เหนือแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ การได้โชว์เหนือต่อหน้าคนหลายร้อยคน ลองคิดดูสิว่ามันจะสะใจขนาดไหน เฉินผิงมองหูหมาจื่อแล้วก็รู้สึกขำจนพูดไม่ออก แต่ก็ยอมหลีกทางให้หูหมาจื่อยืนเผชิญหน้ากับเถิงเฉิงหลิน เจ้าหนูปู่คนนี้อยากตายมานานแล้ว แต่ตายไม่ได้สักทีพอดีเลย นายฟาดปู่สักทีสิปู่รับรองว่าจะไม่ตอบโต้ หูหมาจื่อไพโล่มือไว้ด้านหลังแล้วพูดกับเถิงเฉิงหลิน เถิงเฉิงหลินโกรธจนหน้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้ม ต่อหน้าคนหลายร้อยคนเขาเพิ่งจะโอ้อวดออกไป แต่ตอนนี้กลับถูกตบหน้ากลางที่สาธารณะ แถมไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ตอนนี้ยังมีคนมาท้าทายเขาอีก แขกเหรื่อหลายร้อยคนด้านล่างเวทีต่างมองดูฉากนี้ สีหน้าของแต่ละคนก็เต็มไปด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย พวกเขาไม่คิดเลยว่าจะมาเจอกับเรื่องแบบนี้ อย่าอวดดีให้มันมากนัก เถิงเฉิงหลินกัดฟันแน่นพลังปราณในร่างกายก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่ามีแสงสว่างส่องวนอยู่บนมือของเถิงเฉิงหลิน พลังปราณทั้งหมดถูกรวมไว้ที่ฝ่ามือ หูหมาจือเห็นดังนั้นก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วให้ตายสิ ทำไมตอนฟาดเขาแกไม่ทำแบบนี้ ไอ้บ้าเอ้ยแกจงใจเล่นงานฉันเหรอ หูหมาจืออยู่ในระดับสูงสุดของแกนทองคำ ซึ่งก็คือระดับสูงสุดของมหาปรมาจารย์บู้หรืออูจงชั้นยอด หากไม่ใช่อักขระถึงแม้จะสามารถรับฝ่ามือของเถิงเฉิงหลินได้ แต่ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดังนั้นหูหมาจือจึงด่าทอเถิงเฉิงหลินอย่างไม่พอใจ จากนั้นก็ดึงเฉินผิงมาด้านข้าง เป็นคุณเถอะไอ้หลานคนนี้ไม่เล่นตามกติกา เถิงเฉิงหลินก็โกรธจนแทบคลั่งนี่คือการต่อสู้การฟาดฝ่ามือลงไปก็เท่ากับความเป็นความตาย ไม่ใช่การเล่นขายของ เฉินผิงยิ้มเล็กน้อยจากนั้นก็เดินไปยืนอยู่ตรงหน้าเถิงเฉิงหลินอย่างไม่เร่งรีบ ในเวลานี้เถิงเฉิงหลินก็เหมือนลูกศรที่ถูกง้างจากคันธนูแล้วต้องยิงออกไปเท่านั้น เจ้าหนูเตรียมตัวตายซะ เถิงเฉิงหลินฟาดฝ่ามือออกไปแสงสว่างที่พันรอบฝ่ามือก็ปะทะเข้ากับหน้าอกของเฉินผิงเสียงดังปึงปัง เฉินผิงยืนนิ่งไม่ไหวติง แต่เป็นเถิงเฉิงหลินที่ถูกแรงสะท้อนกลับอันมหาศาลซัดกระเด็นออกไปทันที ร่างของเถิงเฉิงหลินกระแทกเข้ากับโต๊ะอย่างแรงทำให้โต๊ะแตกเป็นเสียงเสียงแขกเหรื่อหลายคนตกใจรีบหลบ เลือดพุ่งออกมาจากปากของเถิงเฉิงหลิน พลังปราณในร่างกายก็สลายไปในทันที เมื่อเห็นฉากนี้แขกเหรื่อรอบข้างก็ปรบมือให้โดยไม่รู้ตัว หูหมาจือเห็นทุกคนมองเฉินผิงด้วยความตกตะลึง และปรบมือให้เฉินผิงก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ให้ตายสิ ถูกไอ้หนูอย่างแกแย่งซีนไปอีกแล้ว เห็นได้ชัดว่าหูหมาจืออยากจะโชว์เหนือต่อหน้าคนเหล่านี้มาก เถิงเฉิงหลินตอนนี้โกรธจนปวดฟัน พยายามลุกขึ้นยืนกัดฟันแน่น เจ้าหนูครั้งนี้แกตายแน่ฉันจะบอกให้ว่าฉันเป็นคนของสำนักต้นฉางเจ้าสำนักของเราจะต้องฆ่าแกแน่ เฉินผิงได้ยินสำนักต้วนฉางก็หัวเราะทันที แกเป็นคนของสำนักต้วนฉางจริงเหรอ ใช่สิกลัวแล้วใช่ไหม เถิงเฉิงหลินยกมุมปากขึ้น เขาคิดว่าเมื่อพูดชื่อสำนักต้วนฉางออกไปแล้ว ในเมืองไปไห่ก็คงไม่มีใครไม่กลัว กลัวแม่แกสิ เฉินผิงเยาะเย้ย จากนั้นก็มองหูหมาจื่อ ปรมาจารย์หูการแสดงกล้ามตูดครั้งสุดท้ายยกให้คุณแล้ว หูหมาจื่อได้ยินดังนั้นก็ดีใจทันที แล้วเดินตรงไปหาเถิงเฉิงหลิน บทที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ค่ะค่ะ คุณจะทำอะไร เถิงเฉิงหลินมองหูหมาจื่อด้วยความตื่นตระหนกแล้วถาม หูหมาจื่อยื่นมือออกไปตบเถิงเฉิงหลินฉาดใหญ่ ตอนนี้แหละติดต่อเจ้าสำนักของแกให้เขามาฆ่าฉันซะ เถิงเฉิงหลินงงงวยเล็กน้อย เขาไม่เข้าใจว่าชายชรากับชายหนุ่มตรงหน้าเป็นใครกันแน่ ทำไมดูเหมือนจะไม่กลัวสำนักต้นฉางของพวกเขาเลย ในขณะที่เถิงเฉิงหลินกำลังลังเล หูหมาจื่อก็ฟาดฝ่ามือออกไปอีกครั้ง ไอ้บ้าเอ้ย บอกให้ติดต่อเจ้าสำนักของแกไม่ได้ยินหรือไง หูหมาจื่อตำหนิเถิงเฉิงหลินราวกับกำลังสั่งสอนเด็ก ตอนนี้จิตใจของเถิงเฉิงหลินได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนักจนเกือบจะพังทลายแล้ว เขารีบติดต่อเจ้าสำนักต้นฉางทันที และเจ้าสำนักต้นฉางก็รีบพาคนมาที่นี่อย่างเร่งด่วน พวกแกคอยดูเถอะเจ้าสำนักของเรากำลังจะพาคนมาถึงแล้ว เถิงเฉิงหลินกล่าวด้วยสีหน้าดุดัน แขกเรือหลายคนเห็นดังนั้นก็กลัว รีบอยากจะออกไปจากที่นี่ถ้าเจ้าสำนักต้นฉางพาคนมาจริงๆ พวกเขาอาจจะได้รับผลกระทบไปด้วย หูหมาจือเห็นแขกเรือจำนวนมากกำลังจะจากไป ก็รีบร้อนขึ้นมา ถ้าคนหนีไปหมดแล้วเขาจะโชว์เหนือให้ใครดู ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย อย่าเพิ่งไปกันเลย พวกคุณแค่นั่งดูอยู่เฉยๆ ก็พอไม่มีอะไรร้ายแรงหรอก หูหมาจือกล่าวกับทุกคนเสียงดัง แต่ไม่มีใครเชื่อเขายังมีแขกเหรื่อที่พยายามจะออกไป หูหมาจือเห็นดังนั้นก็หยิบอักขระสองแผ่นออกมาทันที โยนไปแปะไว้ที่ประตูทางเข้า คราวนี้ทุกคนก็พบว่าแม้ประตูจะเปิดอยู่ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเดินออกไปได้เลย บอกแล้วไงว่าไม่ให้ไป แต่พวกคุณไม่ฟังต้องบังคับให้ผมต้องลงมือ ทุกคนกลับไปนั่งให้เรียบร้อยผมรับรองว่าจะไม่มีใครเป็นอะไร หูหมาจือกล่าวด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม ทุกคนเห็นดังนั้นก็ทำได้เพียงกลับไปนั่งที่เดิม รอเจ้าสำนักต้วนฉางมาถึง ในไม่ช้าเจ้าสำนักต้วนฉางก็พาคนมาถึงพอเข้าประตูมาก็ตะโกนเสียงดัง เถิงเฉิง หลินใครกล้าดูถูกสำนักต้วนฉางของเรา เถิงเฉิง หลินรีบวิ่งไปทันที เจ้าสำนักครับ ก็พวกเขานั่นแหละ พวกเขาต้องการให้ผมเรียกท่านมา เจ้าสำนักต้วนฉางมองตามทิศทางที่เถิงเฉิงหลินชี้ไป เมื่อเขาเห็นเฉินผิงและหูหมาจื่อ ใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวทันที ฉันเองแหละที่ดูถูกสำนักต้วนฉางของแก มีปัญหาอะไรไหม คราวนี้เป็นหูหมาจื่อที่เดินตรงไปหาเจ้าสำนักต้วนฉาง ไอ้แก่คนนี้ นี่คือเจ้าสำนักของเรา แกยังกล้าโอหังอีกเหรอ แกคอยดูเถอะ เถิงเฉิงหลินเห็นหูหมาจื่อยังคงอวดดีก็ตะโกนขึ้น แต่ยังไม่ทันพูดจบก็ถูกเจ้าสำนักต้วนฉางตบเข้าที่ใบหน้าอย่างแรง ไอ้บัดซบเอ้ย แกกล้าไม่ให้ความเคารพปรมาจารย์หูเลยเหรอ เจ้าสำนักต้วนฉางพูดจบก็รีบเปลี่ยนเป็นใบหน้ายิ้มแย้ม ปรมาจารย์หูไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่นี่เป็นลูกน้องของผมที่เสียมารยาทไปหน่อย เถิงเฉิงหลินที่โดนตบไปฉาดใหญ่เห็น แม้แต่เจ้าสำนักของตัวเองก็ยังสุภาพกับหูหมาจื่อ ก็ถึงกับตะลึงงันไปเลย ส่วนแขกเรือเหล่านั้นก็มองหูหมาจื่อด้วยความประหลาดใจ สายตาเต็มไปด้วยความอิจฉาและชื่นชม หูหมาจื่อรู้สึกถึงสายตาของทุกคน ก็รู้สึกสะใจอย่างบอกไม่ถูก ไม่ใช่ลูกน้องของแกเสียมารยาท แต่เขาต้องการครอบครองตระกูลเซิน ฉันไม่สนใจว่านี่เป็นความคิดของแกหรือไม่ ฉันจะบอกแกไว้ว่าตระกูลเซินมีความเกี่ยวข้องกับฉัน ถ้าตระกูลเซินเกิดเรื่องอะไรขึ้นในภายหลัง ฉันจะเชือดแกเป็นคนแรก ในเวลานั้นเฉินผิงก็เดินเข้ามาแล้ว คุณเฉินผิงผู้น้อยไม่ทราบจริงๆครับ โปรดวางใจได้เลย ตราบใดที่สำนักต้วนฉางของผู้น้อยยังอยู่ ฉันรับรองว่าตระกูลเซินจะปลอดภัยแน่นอน เจ้าสำนักต้วนฉางรับรองอย่างรีบร้อน พาคนของแกสายหัวไปซะ เฉินผิงโบกมือ เจ้าสำนักต้วนฉางก็รีบพาคนจากไปทันที สถานที่จัดงานแต่งงานถูกทำความสะอาดใหม่ และงานเลี้ยงฉลองก็ดำเนินต่อไป คราวนี้เฉินผิงและหูหมาจือกลายเป็นบุคคลสำคัญยิ่งกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเสียอีก ผู้คนมากมายต่างเข้ามาชนแก้วและตีสนิท เฉินผิงหาโอกาสปลีกตัวออกไปส่วนหูหมาจือก็ดื่มไม่ปฏิเสธใคร สุดท้ายก็ดื่มจนมึนเมาและสลบไป เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นเมื่อหูหมาจือตื่นขึ้นมาก็พบว่าเฉินผิงได้จากไปและกลับไปยังเมืองหลวงแล้ว เฉินผิงทิ้งจดหมายไว้ให้หูหมาจือหนึ่งฉบับ ขอให้หูหมาจืออยู่ที่เมืองไปไห่เพื่อทำการค้นคว้าซากโบราณสถานเก่าแก่สำนักอักษรฟ้าต่อไป เมื่อมีโอกาสเฉินผิงจะกลับมาสำรวจอีกครั้ง ไอ้หมอนี่เห็นฉันเป็นคนงานให้เขาแล้วเหรอเนี่ย หูหมาจือขยำจดหมายทิ้งแล้วกลับไปนอนต่อ เมืองหลวง ตระกูลหลง เพียงไม่กี่วันบรรยากาศของตระกูลหลงก็กลับมาคึกคักมากขึ้น ไม่เพียงแต่ตระกูลหลงเท่านั้นคฤหาสน์ไร้เงาของเจ้าหลี่กัว และหุบเขาคนโฉดของสี่คนโฉดก็ย้ายกลับมาที่เมืองหลวงทั้งหมด ก่อนหน้านี้เพื่อหลีกเลี่ยงพันธมิตรบูเจ้าหลี่กัว และสี่คนโฉดจำต้องรวมตัวกัน และย้ายไปอยู่ที่หุบเขาเทพยา แต่ตอนนี้พันธมิตรบูกำลังเสื่อมถอยส่วนสำนัก และตระกูลที่ติดตามเฉินผิงนั้นมีมากมายนับไม่ถ้วน ดังนั้นพวกเขาจึงย้ายกลับมา ตระกูลหลงคฤหาสน์ไร้เงา และหุบเขาคนโฉดทั้งสามฝ่ายได้กลายเป็นสามก๊กในเมืองหลวงคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บวกกับตระกูลต่งที่ภักดีต่อเฉินผิงอย่างสุดใจ และสถานะการเป็นเจ้าหุบเขาเทพยาของเขาอำนาจของเฉินผิงในเมืองหลวง จึงถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว เป็นดั่งสุภาษิตที่ว่าเมื่อคนหนึ่งประสบความสำเร็จคนใกล้ชิดก็พลอยได้รับอานิสงส์ไปด้วย ไม่เพียงแต่ในเมืองหลวงเท่านั้น แม้แต่หลินเทียนหูและฉีเฟิงที่เมืองหงเฉิง ก็กลายเป็นสำนักที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่นั้นในชั่วข้ามคืน ตอนนี้เฉินผิงอาจกล่าวได้ว่ารุ่งโรจน์อย่างไม่มีใครเทียบ เป็นเป้าหมายที่ผู้คนต่างชื่นชมแล้ว เฉินผิงเองก็ไม่คาดคิดว่าจะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในช่วงที่เขาไม่อยู่ไม่กี่วัน ในขณะที่ตระกูลใหญ่ต่างๆพากันติดตามเฉินผิงที่พันธมิตรบูเมืองหลวงหนิง จื้อกลับมีสีหน้ามืดครึ้มตลอดทั้งวัน พันธมิตรบูเพิ่งจะตกมาอยู่ในมือเขา ก็เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น พันธมิตรบูในตอนนี้ไม่มีความรุ่งโรจน์เหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้ว